Felt.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเปิดกล้องแล้วนะคะอุ้ยมีคนงอแงค่ะว่าพี่ปอคะเปิดกล้องหน่อยนะคะ พี่อยากเห็นหน้าพี่เหลือเกินค่ะ ก็ได้เลยนะคะ ก็ไปอาบน้ำสระผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะปอก็จะมาเล่นเกมซากุระกันต่อเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ปอมีความลับกลับมาบอกอีกแล้วค่ะ อุ้ยตายแล้ว ความลับคืออะไรนะ แต่ว่าอันดับแรกเลยนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เพราะว่าลุคนี้คือไม่ผ่านเลยนะคะ เราจะมาเป็นสาวเซ็กซี่คนเดิมนะคะ แล้วก็จะมาใช้สีตาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือกลับมาในร่างของน้องโมเอะจังเช่นเคยนะคะ เอาละค่ะ อุ๊ย จะเป็นชุดไหนดีนะโอ้ยชุดนี้ก็ดีนะเพื่อนยาก ตอนนี้คือกำลังวาวุ่นกับการเปลี่ยนสภาพมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นสาวหัวเขียวกันนะคะ <laughs> ไหนขอดูรุ่นพี่สิรุ่นพี่คะเดี๋ยววันนี้นะคะรุ่นพี่เนี่ยจะต้องเป็นหนุ่มหัวเขียวนะคะ เพื่อคู่กับเรานะคะ เห็นไหมดูสิ โอ้โห คือแบบว่าเป็นแฟนที่แบบว่าชอบทำสีผมเหมือนกันมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะก็ไปค่ะลุยเลย อุ้ยตื่นเต้นน่ะ คือปอก็ไม่รู้ว่าปอเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะคะสำหรับความลับในวันนี้คือ เรานะคะจะมาบินนะคะ ใช้ไอเนี่ยไอเลวะไอที่บินน่ะพร้อมกันทั้งสองคนนะคะ งงไหมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆงงกันนะคะ เดี๋ยวปอจะไปทำให้ดูเนาะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ขอเพิ่มแก้มแดงก่อนแล้วกันนะคะ นี่เลยค่ะ มีคนถามว่าพี่ปอคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะให้ตัวเราเนี่ยแก้มแดงเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ ก็ทำตามปอได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันทำให้ตัวละครเนี่ยมันดูแบ๊วขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะเห็นไหมอุ้ยแก้มแดงแดงนะจ๊ะ แล้วก็ทำปากยิ้มด้วยนะคะ นี่สวัสดีจ้าอุ้ยคือผมเขียวก็ไม่แย่นะจ๊ะ เอาละเอาละเดี๋ยววันนี้นะจ๊ะ เราจะไปทำกันเนาะทำอะไรดีนะ ก็ไปค่ะตามปอมมันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะรุ่นพี่ อุ้ยวันนี้คือมาในธีมของหนุ่มสาวหัวเขียวนะคะ ถามว่าหล่อไหมก็หล่ออยู่เด้อ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอก็จะมาทำให้ตัวเรากับตัวผู้ชายเนี่ยมันสามารถบินไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะคะ ทุกคน อันดับแรกเลยนะคะ คือพาผู้ชายเนี่ยออกมาก่อนนะคะ ที่รักคะมานี่เร็วมานี่มานี่มานี่ เราต้องไปหา สถานที่ก่อนนะคะมาค่ะเราก็ได้สถานที่ตรงนี้แล้วนะคะอันดับแรกเลยนะคะคือเราต้องสลับตัวละครนะคะไปที่ตัวผู้ชายก่อนนะคะนี่เลยค่ะเห็นไหม นี่ ตอนนี้คือเราก็มาบังคับตัวผู้ชายแล้วนะคะมา อันดับต่อไปคือกดใช้ตรงนี้เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็คือทำให้รุ่นพี่เนี่ยลอยไว้นะคะทุกคนแล้วเราก็กลับมาที่ตัวผู้หญิงนะคะ ปรึ้ม เอาล่ะไอจังหวะนี้เลยค่ะทุกคนค่ะคือบอกเลยว่าเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องกดบินนะคะแล้วก็กดคุยพร้อมกันนะคะก็ถามว่ายากไหมก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะแต่ว่าเราต้องอาศัยจังหวะในการกดนิดนึงนะคะทุกคนมาค่ะมาดูว่าปอจะทำได้หรือเปล่านะคะทุกคนก็แอบแบบ คือไอ้ตรงนี้เนี่ยเราต้องอาศัยในการว่องไวนะคะมาค่ะมาลองทำดูกันนะจ๊ะปึ๊บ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 เอาไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ไม่ได้โอ้ยทุกคนขามันยากแท้เด้อไม่ได้ว่ะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มาดูว่าถ้าปอลองใช้แบบนี้นะคะมันจะได้ไหมนะมาค่ะ เฮ้ยนี่ไง คืออันนี้นะคะเราต้องอาศัยในความว่องไวจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ทำการจับมือเลยนี่ไง เราทำได้แล้วยูฮู เราต้องตาไวแล้วก็ต้องมือไวด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่นในมือถือก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเราเล่นในคอมเนี่ยมันก็จะได้เปรียบกว่านะคะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถตั้งค่าปุ่มได้นะคะซึ่งปอก็ทำเช่นกันค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราได้มานะคะอีกรอบหนึ่งนะคะคือเราต้องกดบินแล้วก็กดคุยพร้อมกันนะคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ยากสำหรับการทำแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ทำได้อะแก ดูสิฉันกำลัง แบบ บินไปกับรุ่นพี่นะคะทุกคนเป็นไงโอ้โหเป็นภาพที่ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยนะคะทุกคนคือเราเนี่ยสามารถพารุ่นพี่นะคะไปไหนก็ได้ด้วยนะคะโดยปกติเนี่ยคือเราเนี่ยจะไม่สามารถนะคะบินไปทีเดียว2คนได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราสามารถทำได้ค่ะโดยการใช้บั๊กของเกมนะคะทุกคนโอ้ my god เอาล่ะรุ่นพี่ทีนี้เนี่ยฉันก็ไม่ต้องคอยอุ้มรุ่นพี่แล้วนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยสามารถทำให้เราสองคนเนี่ยบินพร้อมกันได้แล้วนะครับเป็นไงทุกคนสุดยอดไปเลยปะเอาล่ะค่ะทุกคนว่าแต่เราเนี่ยจะบินไปไหนดีนะคะแบบโอ้ยตื่นเต้นว่ะจริงๆคือปอก็แบบว่าไม่ได้คิดว่าปอจะทำได้สักเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่ามันยากนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยทำในคอมนะคะคือเราก็ตั้งค่าปุ่มกดได้ไงใช่ปะแต่ว่าถ้าในมือถือคือบอกเลยว่าโอกาสทำได้ แบบแทบจะน้อยมากๆเลยนะ <laughs> จริงๆนะคะ แล้วปอก็มีเรื่องที่ค่อนข้างสงสัยค่ะว่าตึกนี้เนี่ยมันคือตึกอะไรนะคะทุกคนคือตั้งแต่ปอเล่นซากุระมาเนี่ยปอไม่เคยแวะมาดูเลยนะคะไหนอยากเห็นน่ะ เฮ้ยเอาดีดิ มีทางเข้าด้วยเหรอ เอาดีๆอันนี้คือปอเพิ่งรู้จริงๆนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เชื่อนะคะก็ลองไปไล่ดูย้อนคลิปนะคะในช่องปอได้เลยค่ะปอไม่เคยมาที่นี่เลยนะอันนี้คือเป็นครั้งแรกของดิฉันเลยค่ะ เฮ้ยฉันเพิ่งรู้ว่ามันคือคอนโด ถามจริง อุ้ย แล้วอันนี้ไปไงอ่ะอันนี้คืออะไรวะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นห้องอะไรหรออู้ มันเป็นห้องอุ้ยมันเหมือนคอนโดเลยอะถ้าแบบนี้เนี่ยปอก็เข้ามาทำเนื้อเรื่องได้อยู่นะคะเนี่ยเฮ้ยดูสิมีห้องครัวด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องอะไรอะ อ๋อไม่ใช่หรอ น่าจะเป็นห้องน้ำป้านนี้นะคะ อ๋อเป็นห้องน้ำนะคะแล้วก็เป็นอะไรอะอ๋อห้องส้วมนะคะว้าว อุ้ยเก๋ว่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะห้องอะไรเอ่ยดูสิอุ้ย มีชั้นแยกด้วยนะคะไหนดูซิไหนดูซิว่าข้างบนมีอะไรหรือเปล่าปึ๊บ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 อ๋อก็คือว่าจะเป็นชั้นดาดฟ้าเลยนะคะแปลว่า เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยอาจจะมีห้องลับตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนอ้าวไม่มีนี่หว่าทุกคนเฮ้ย ปอว่านะเดี๋ยวปอจะมาทำคลิปนะคะเกี่ยวกับผีในห้องคอนโดดีกว่านะค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะเอ้าเฮ้ยตรงนี้คือมีห้องด้วยเหรอดูสิอุ้ยเป็นห้องที่โคตรน่าอยู่เลยอะแก ว้าวเฮ้ยเก๋ว่ะทุกคนสำหรับใครที่เคยลองทำแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกต่อกันได้เลยนะจ๊ะก็ถามว่ายากไหมมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าทำในมือถือเนาะแต่ว่าถ้าในคอมคือมันก็จะได้เปรียบนะคะทุกคนเอาละค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน